สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงหนึ่งในผู้เล่นที่สกปรกเล่นทุกวิถีทางให้ตัวเองชนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำร้ายคู่แข่งนะครับผมแอบแถมแอบเหยียบใส่คู่แข่งเสมอครับ ชนใครมาติดตัวหน่อยหม่งเขาเลยนะครับ หรือพูดจาด่าคู่แข่งนะครับผมบางทียังแซวคู่แข่งว่าเต่าเหม็นเลย แถมเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากสไตล์การเล่นที่แสนสกปรกตบตาตัวของเขาเองนะครับผมยังพร้อมที่จะบวกทุกเมื่ออีกด้วย ถ้าให้พูดถึงลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนึกถึงนักเตะคนไหน เอาเป็นว่าชื่อที่มันเด้งมาในหัวเนี่ยมันคงจะมีไม่กี่ชื่อนักหรอกนะครับที่เป็นนักเตะสไตล์นี้ถูกไหมครับอาจจะมีสักคนถึง2คน แต่ผมมั่นใจเลยนะครับผมว่ามันต้องมีสักหนึ่งในชื่อนั้นแหละที่เป็นชื่อของดิเอโก้ คอสตานะครับในวันนี้นะครับผมเราก็เลยจะมาพูดถึงสาเหตุกัน ว่าทำไมดิเอโก้ คอสตานั้นถึงเป็นนักเตะที่รุนแรงและสกปรกที่สุดในโลกได้ขนาดนี้นะครับเรื่องราวนี้มันไม่ได้จู่ๆว่าเฮ้ยกูจะเป็นก็เป็นนะมันมีสาเหตุขึ้นมาครับและเรื่องราวนี้เป็นเช่นไรเราจะไปเจาะเรื่องราวกันเลยดีกว่านะครับเรื่องจำนวนของวีรกรรมเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะว่าทำอะไรไว้บ้างเพราะว่านับไม่ไหวครับทำมาเยอะมากๆเลยถูกแบนก็ไม่รู้กี่ครั้งแล้วแล้วไอ้นิสัยพฤติกรรมแบบนี้มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนดิเอโก้ คอสตาจะดังแล้วนะครับผมตั้งแต่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยตั้งแต่เขายังเป็นเด็กอยู่เลยครับตัวของเขาเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับผมในเมืองเลกาโตประเทศบราซิลซึ่งเป็นเรียกได้ว่าแบบชุมชนที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งในบราซิลเลยครับพวกเขาเนี่ยต้องเล่นฟุตบอลตามถนนอะไรแบบนี้นะครับผมและด้วยความที่ว่าความแออัดหนาแน่นมันเยอะมากๆอ่ะสนามที่ดีมันก็ไม่ได้มีนะครับทำให้ในสนามหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีกฎว่าต้องมีเด็กกี่คนไม่ต้องว่าแบบฝั่งหนึ่ง7คนอีกฝั่ง7คนหรือ11 11นะครับในสนามเนี่ยมีเด็กประมาณ50คนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับทางเดียวที่จะได้บอลได้เนี่ยดิเอโก้ คอสตาก็เลยเล็งเห็นว่าเราต้อง aggressive เข้าไว้แล้วต้องดุดันนะครับผมทำให้ดิเอโก้ คอสตาเนี่ยได้เสริมสร้างนิสัยความดุดันและความป่าเถื่อนขึ้นมาจากการเล่นฟุตบอลในถนนที่เมืองเลกาโตนะครับตัวของดิเอโก้ คอสตาได้เคยบอกเอาไว้ว่าเขาเนี่ยได้สู้กับทุกคนเลยด่าทุกคนสู้กับทุกคนเพื่อที่จะให้ได้บอลมานะครับผมหรือรวมไปถึงพี่ชายของเขาด้วยนะครับอย่างแจนั่นเองครับผมและที่มาของชื่อว่าแจกับดิเอโก้เนี่ยจริงๆก็เป็นเพราะว่าพ่อของเขาก็เล่นฟุตบอลเหมือนกันครับแล้วก็ตั้งชื่อตามนักฟุตบอลนั่นแหละพี่ของเขามาจากแจซินโยครับส่วนดิเอโก้ คอสตาเนี่ยนะครับผมก็มาจากดิเอโก้ มาราโดน่านั่นเองครับก็คือเป็นชื่อมาจากนักฟุตบอลนั่นแหละและดูเหมือนว่าดิเอโก้ คอสตานะครับผมจะมีจิตวิญญาณฟุตบอลอันแรงกล้าไปหน่อยครับเคยสู้กับพี่เขาในสนามบอลนะครับผมสู้ต่อยตีกันประจำเลยครับมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ชายของเขาเนี่ยผลักเขาล้มครับคอสตาเนี่ยหยิบหินขึ้นมาปาใส่หัวพี่หัวแตกไปเลยและหลังจากนั้นเมื่อเขาโตขึ้นนะครับผมเมื่อเขาได้เรียนรู้ว่าฟุตบอลจริงๆเนี่ยจะไปต่อยไปผลักคู่แข่งไม่ได้ครับมันก็สายไปแล้วนะครับผมมองว่า DNA นักสู้นี้นะครับมันได้ ฝังเข้าไปในเลือดของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าแมตช์ที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับผมได้เดินทางจากบราซิลมายุโรปมาที่บราก้าในโปรตุเกสเนี่ยนะครับผมก็เป็นแมตช์ที่เขาได้โชว์ความดุดันนี้ให้กับหนึ่งในเอเย่นที่ดังที่สุดในโลกได้เห็นในช่วงเวลานั้นเขาอายุ 18 ปีนะครับผมและเล่นให้กับสโมสร Barcelona SP ครับซึ่งไม่ใช่ Barcelona ของสเปนนะครับผมเป็นในเวอร์ชั่นที่ชื่อเดียวกันแต่อยู่ที่บราซิลเฉยๆครับซึ่งจริงๆแล้วในแมตช์นั้นเนี่ยนะครับผมคอสตาไม่ควรจะได้เล่นด้วยซ้ำเพราะเขาถูกโทษแบน4 เดือนอยู่หลังจากที่ไปมีเรื่องนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ลงเล่นไปจนได้นะครับแล้วก็ถูกไล่ออกด้วยใบแดงจากการที่ว่าเขาเนี่ยไปทะเลาะกับผู้ตัดสินนะครับแต่ฟอร์มในวันนั้นเนี่ยเขาเล่นได้เข้าตาตัวของจอร์จเมนเดสเป็นอย่างมากทำให้เขานะครับผมสุดท้ายก็ได้เดินทางไปยังโปรตุเกสแต่หลังจากเดินทางไปที่นู่นแล้วนะครับผมความดุดันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะติดตามไปด้วยถูกไหมครับเพราะไม่ว่าเขาจะไปเล่นที่ไหนไปแจ้งเกิดที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็โชว์ความเถื่อนความดิบความดุไปทั่วทุกที่เลยแต่ท่านผู้ชมอาจจะมองเขาว่าเป็นคนเถื่อนหรือเปล่านะครับผมเป็นนักรบบ้าคลั่ง แล้วคนแบบนี้มันเสียใจมันคิดอะไรที่แบบว่าเป็นด้านคนปกติเขาคิดเป็นหรือเปล่าครับคอสตาเองเนี่ยนะครับผมเผลอฆ่าหมาตัวเองด้วยซ้ำไปขับรถนะครับผมเหยียบหมาตัวเองนะครับโดยที่เขาไม่ตั้งใจเนี่ยแต่เหตุการณ์นี้ก็โชว์ให้เราได้เห็นครับว่าตัวของเขาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นดูคนดุดุไม่คิดอะไรบูมบามแล้วก็ดุดันแต่ตัวของเขาก็มีด้านที่เศร้าเหมือนกันครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นที่เขาได้เผลอฆ่าหมาตัวเองไปเนี่ยนะครับเขาก็เรียกได้ว่าเศร้าเป็นอย่างมากนะครับผมอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่าซึมเศร้าไปเป็นเดือนเลยนะครับกว่าที่จะกลับมาได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคนที่ดุดันแบบนี้ก็มีด้านที่เศร้าได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเวลาเราจะตัดสินใครเนี่ยอย่าตัดสินจากด้านเดียวทุกๆคนนะครับผมมีเรื่องที่เราไม่รู้มีเรื่องที่เราไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับเขามาก่อนเลยเขาได้ผ่านอะไรมามากมายโดยที่เราเนี่ยได้เห็นแค่เปลือกนอกได้เห็นถึงสิ่งที่เขาแสดงมาในแค่ตอนนั้นเราไม่ได้รู้ว่าเขาเจออะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารีบตัดสินใครนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวสาเหตุว่าทำไมตัวของดิเอโก้ คอสตาเนี่ยถึงมีนิสัยที่ดุดันและชอบเล่นสกปรกเป็นอย่างมากคำตอบของเขาก็คือมันติดมาตั้งแต่ในสมัยที่เขาเริ่มเล่นฟุตบอลยังไงล่ะครับในสมัยนั้นเด็ก50คนลุมกันแย่งบอลเนี่ยทางเดียวที่จะได้บอลก็คือเราต้องดุดันครับวิ่งชนมันเข้าไปเลยนี่ก็เป็นสาเหตุที่ติดตัวและทำให้ดิเอโก้ คอสตาเนี่ยได้มีอาชีพในเส้นทางอาชีพลูกหนังอย่างจริงจังนะครับผมและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ